35
อ๋อเอาเยอะก็ถูกลง
ครับโดโด ไม่
อืมนี่เรามาดูแปลงเพาะ
ข้างหน้าก็40 บาทเหมือนกัน
นี่คะน้า
ในคณะ200หลุม
อ๋อ200หลุม
งานนั่นก็40 บาท
เอาไปปลูกนานไหมพี่
ข้างหน้านั้นไม่นานหรอก ข้างหน้านั้นประมาณจะ20 กว่าวัน
20 วัน
ก็ตัดอ่ะ
อ๋อ
มันขึ้นอยู่ที่เราดูแลเปลี่ยน
เราต้องใส่นี่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
อะไร
พลาสติกเหรอ หรือว่าปลูกเอาฟางคลุมเลย
วันนี้เขาปลูกแบบนี้ไม่เลยพักคุ้มนะเห็นเขาขายแล้วก็ใส่ปิ้งเกอร์ก็ปลูก
แล้วพวกหญ้าทำไงอ่ะ
ฮะ
เราหญ้าถอนเอา
โอ้ยาก็ถอนนะบางทีก็ อยู่ที่เขาปลูกที่ปลูกห่างไงเราปลูกห่างก็ใกล้ๆก็ได้
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
คือช่วงครับ
อ๋อมะเขือส้ม สีแดงๆก็เหรอ
ทับทิมแดง ทับทิมแดงครับ
ทับทิมแดง ลูกใหญ่ลูกเล็กอ่ะ
ลูกเดียวครับทับทิมแดง
อ๋อ
อันลูกใหญ่นะของแกมมา
อ๋อ
ในสลัดแก้ว
อันนี้ผักกาดเนาะ
สลัดแก้วครับ
ผักกาดแก้ว
ครับ ทางข้างหลังเป็นวิรุธ
บีรูท
ครับวิรุธนี่น่าจะเข้าหัวนะวิรุธนะ
อ๋อ
มีหลายอย่างครับหลายอย่าง
เออ
เป็นพักเจ้าบ้านนั่นแหละ
ดีละดีละ
บนดอยในสวนมากเขาปลูกผักแบบนี้เนาะ ไม่เอาข้างหน้า
อ๋อเอาก้าแล้วไปปลูกเนาะ
ในหัวใจหัวใจนะในหัวใจ มันมะเขือ อันนั้นก็หัวใจ
อันนี้อะไร
ชุดในงามแต่นะหัวใจ
หัวใจ
ครับ
คืออะไรพี่ผมไม่รู้จัก
เป็นกระหล่ำหัวใจ
อ๋อ
อ่ะหัวแหลมมันนะ
อ่าอ่า
มันมีกระหล่ำหัวแบนหัวกลม
ครับ
หัวแหลมอันนั้นเป็นหัวแหลม
อ๋อ
อันนั้นนู่นเป็นหัวกลม หัวเบิก นะแกมมามะเขือส้มแกนใหญ่
เออ แล้วอย่างนั้นมันต้องปลูกในโรงไหมพี่มะเขือน่ะ
มะเขือเลยนะเห็นนั่งบนดอยนะเขาปลูกนอกโรงก็มีนะ
เหรอ ไม่ต้องคุมตะแลนงี้ใช่ไหม
มันต้องคุ้มเลยเห็นเขาปลูกนะปลูกเนี่ยไทยแบบนี้ก็ พอใส่ปุ๋ยใส่น้ำพ่นหญ้าก็มันก็จะเปียงเชือกมันจะขึ้นตามเชือกอ่ะ
อ่าอ่า อ๋อต้องทำเชือก
เห็นพี่น้องมุ่งบนดอยนะเขาเจ้าแบบนั้นื
อ ม
แต่บางคนก็ปลูกในดวงแล้วแต่พื้นที่
อ๋อ ทำโรงงี้แพงไหม
แพงอ่ะ
แพง
แพงเหมือนกัน อันเนี้ยมีชุดเป็นนู่นในเกือบบดล้านอ่ะ
เหรอ เฉลี่ยต่ออันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เอ
50,000ถึงไหม
หนึ่งโฮงไงเหรอ
อ่า
น่าจะมาถึง
ไม่ถึงเหรอ ตอนนี้มันราคาเหมาเยอะเนาะ
น่าจะมาถึง
อืม
ประมาณสูงสุดก็ประมาณ30,000
อืม
ต่อห้องนะ
ครับ
ห้องแบบนี้ประมาณ30,000
ประมาณสักสูงนี่เท่าไหร่เนี่ย2 เมตรครึ่งเนาะ
สูงเนี่ยเหรอเกือบ3 เมตรอะ
กับ3 เมตรเนาะ
ครับ
แต่มันทำทีเดียวอยู่ได้เมินอะเนาะ
ครับ เสานั้นว่า2 เมตรอ่ะ2 เมตรครึ่งอะเสานั้นนะ
อืม
ลงดินเนี่ยเกือบเมตรอ่ะเนี่ย
อ๋อ
เวลาเราลงลึกเนี่ยเวลาลมมามันปีมันจะยุบไปหมด
ค่ะ
มันต้องทำลงลึกๆขุดลงประมาณเมตรเนี่ยก็เอาเทปูน
อ๋อ อ๋อ เทปูนฝังไว้เนาะ
ยึด ครับ ก็เทที่นะเวลาฉันนั่งๆมันจะหล่มลงเนี่ย
เอาแล้วพี่ใส่น้ำไงเนี่ย
ใส่น้ำมาใส่ใส่ยางใส่โวโคตร
อ๋อนึกว่าใช้สปริงเกอร์
ไม่ใช่ครับ ใส่คนอ่ะโคตร เวลา